วัยรุ่นปวดเคล็ดต้นคอ คุณก็เป็นได้
วัยรุ่นถือเคล็ดสายมู คุณก็เป็นได้
วัยรุ่นคริปโตพร้อมสุดยอดเคล็ดลับคุณก็เป็นได้
แล้วถ้าไม่มีเคล็ดอะไรเลยล่ะ
สวัสดีครับ มีอะไรให้หมอช่วยครับ
คือหนูไม่มีเคล็ดอะไรเลยอะค่ะ หมอช่วยดูให้หนูทีได้ไหมคะ
นี่ครับ ทิวมีอาชีพเป็นหมอกายภาพบำบัด เริ่มจากความสนใจในเรื่องอนาโตมี เขาจึงไปเรียนแพทย์พิเศษเฉพาะทางทำให้รายได้ของหมอทิวในแต่ละวันนั้น เรียกได้ว่ารับทรัพย์กันไปเต็มๆ กุบกิบทำอาชีพแม่ค้าออนไลน์สายมู ลูกค้าติดเพียบ ไลฟ์วันหนึ่งรายได้เฉียดแสน สกลทีทำอาชีพเป็นเทรดเดอร์สอนการลงทุน ฝึกอ่านกราฟนานวันเข้า ก็เริ่มมี trick ลับเฉพาะในการตีเส้นกราฟ เขาก็เลยเอาความรู้ที่มีเนี่ยมาหาเงินเข้ากระเป๋า เสริมพอร์ตให้ฟูฟ่อง
โห เออแล้วหมออีดูเคล็ดยังไงอะคะ
ก็ผม หมออี อีดูเคล็ด
อีดูเคล็ด
Educate Edukey สถานที่ที่จะพาคุณไปรู้จักกับตัวเองให้มากขึ้น สิ่งที่คุณชอบทำในชีวิตประจำวันอาจจะเป็นสิ่งที่คุณสามารถใช้หาเงินได้ในอนาคต สถานที่ที่จะบอกคุณว่าอาชีพในฝันหรือ career path ของคุณจะสามารถไปทางไหนต่อได้บ้าง แพลตฟอร์มนี้อาจไม่ได้รวมเคล็ดลับทั้งหมดที่มีในโลกนี้ไว้ แต่คุณจะรู้ว่าตัวเองชอบอะไรและหาตัวเองเจอที่นี่ที่ edukey dot me ฟังไม่ทันละสิ งั้น search เลย edukey dot me.